สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเสานะคะ หรือคุณครูเสาวพันธ์ถาวรสุขค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดหนังสือเรียนชุดทักษะพัฒนาการเรียนรู้ปฐมวัย คณิตศาสตร์สำหรับเด็กอายุ 5-6 ปีค่ะ เล่ม1นะคะ วันนี้เราจะเปิดไปที่หน้า 8 ค่ะ เด็กเห็นไหมหน้า 8 อยู่ด้านล่างนะลูก แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันนะคะ เขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากันลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากันลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะนักเรียนมาดูค่ะ เลข 8 กับเลข 4 นะคะ นักเรียนค่ะนักเรียนคิดว่าเลข 8 มีค่า มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ ให้นักเรียน ดูนะคะว่าเลข 8 มากกว่า 4 ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะให้ใส่เครื่องหมายมากกว่าลงไป แบบนี้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เลข 5 กับเลข 5 ให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะว่าเราควรจะใส่เครื่องหมาย อะไรลงไปนะคะต่อไปค่ะ เลข 5 กับเลข 9 นะคะ ข้อต่อไปค่ะเลข 3 กับเลข 4 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เลข 6 กับเลข 7 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เลข 7 กับเลข 5 ค่ะ ดูข้อต่อไปนะคะ เลข 2 กับเลข 1 ค่ะ ต่อไปค่ะเลข 8 กับเลข 9 ข้อต่อไปนะคะเลข 6 กับเลข 6 ค่ะ ต่อไปค่ะเลข 10 กับเลข 7 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เลข 8 กับเลข 5ข้อสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเลข 4 กับเลข 4 ค่ะนักเรียนดูนะคะว่าเราต้องใช้เครื่องหมายอะไรมาเขียนลงไป ในช่องว่างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ให้นักเรียนไปทบทวนเกี่ยวกับเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะสวัสดีค่ะ